สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดน่านเลยค่ะ มีตั้งแต่ร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็ที่พักนะคะ โดยที่พักของเราอะค่ะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า แบบ สิบ หลังด้วยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมน็อกนะครับ
มะเหมี่ยวนะคะ เราทั้งคู่เป็นผู้ประกอบการบ้านนาก๋างโต้งค่ะ
ที่นี่นะครับ เริ่มต้นมาจากเป็นเหมือนเป็นทุ่งนาว่างเปล่าเลยนะครับ ผมก็คุยกับที่บ้านดูว่าเราเรามาทำที่พักที่กลางทุ่งนาที่เรามีกันอยู่ไหม ที่ตรงนี้ก็สวยดีนะอะไรเงี้ยครับ
ทีแรกด้วยด้วยที่พูดมาตั้งแต่ต้นนะคะว่าเราค่อนข้างใหม่กับธุรกิจนี้ เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
เราไม่ได้วางแผนว่าคนจะให้ความสนใจเราเยอะขนาดนี้ แล้วก็คิดแค่ว่าในส่วนของคาเฟ่น่าจะแบบว่าเออตื่นเต้นตื่นตา แต่ว่าไม่ได้คิดว่าคนจะให้ความสนใจในเรื่องที่พักขนาดนี้ โทรมาจนโทรไม่ติดกันเลยอะค่ะคือเยอะมากๆจองข้ามปีเลยค่ะ
ครับ ตอนแรกเราก็จะคิดว่า เราก็คิดเราก็คิดว่าจะมีคนโทรมาไหมนะเปิดเปิดให้จองวันแรกอะไรเงี้ยครับ
<laughs> ตื่นเต้นรอมาก
หลังๆมาเป็นเป็นลูกค้ามี feedback ว่าโทรไม่ติดเลย
อืมโทรยากจองยาก
เหมือนเหมือนไม่ใช่สายซ้อนเลย เหมือนเป็นสายซ้อนที่สองที่สามด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
คนมาน้อยลงค่ะ แต่ว่าคนยังเลือกที่จะมาที่เรา มันอาจจะเป็นในเรื่องของกระแสตอบรับ หรือว่าอะไรหลายๆหลายๆอย่างที่เราทำมาในตอนต้น เพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนส่งผลว่าช่วงโควิดเนี่ยค่ะ เราอาจจะกระทบน้อยน้อย เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ cancel เรา แต่ว่าเลือกที่จะเลื่อนออกไป ลูกค้าคาเฟ่ก็ยังมีแวะเวียนเข้ามาเรื่อย
เราก็ตั้งเป้าหมายเนาะว่าแบบใครมาน่านก็อยากให้มาหาเราทุกคนโดย่เป้าหมายสมมุติช่วงโควิดเครื่องอาจจะบินมาหาบินมาน่านแค่
ๆ ใช ใช่ค่ะ
flight เดียว แต่เราก็ยังอยากให้นักท่องเที่ยวที่มาในหนึ่ง flight เนี่ยมาบ้านนาก๋างโต้งทุกๆคนเลยอะไรเงี้ยครับที่เป้าหมายของเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ใช่ครับก็ช่วงนี้
ใช่ใช่ค่ะ
หลังจากที่มีโควิดนะครับเนาะเงินเงินหมุนเวียนหรือเงินอะไรเงี้ยเราก็อยากให้มา ช่วยในการเป็น cash flow ของเรา เงินส่วนนี้ก็มาพอดีอีก <laughs> แล้วก็ ทาง เอส เอ็ม อี ก็มาเสนอนะว่าช่วงนี้มีเงินในส่วนนี้นะจะมาช่วยเสริมธุรกิจในช่วงที่ มีผลกระทบโควิดอะไรไหมหรือว่าอยากปรับปรุงอยากเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมก็ เอส เอ็ม อี ก็มาในโอกาสที่เรากำลัง
เหมือนมันเหมือนพอดีค่ะ พอเหมาะตลอด
จังหวะตลอดเลยอะไรเงี้ยครับ อนุมัติเร็วมากเลยนะครับ ใช้ระยะเวลาในการอนุมัติไม่นานก็ทำเรื่องเข้าไป อาจจะเป็นเพราะพื้นฐานเราเราเป็นลูกค้ากันประจำอยู่แล้วเรื่อยหรือเปล่า แต่ก็พอเข้ามาคุยปุ๊บก็ขอเอกสารอะไรกันนิดหน่อยก็ ก็อนุมัติเข้ามากันได้เลยเงี้ยครับ การเบิกใช้เงินก็ไม่ได้ยุ่งยากเงี้ยครับ มาน่านยังไงก็ต้องมาบ้านนาก๋างโต้งนะตัวนะ
ใช่ค่ะถ้าถ้าไม่มาที่นี่ก็เหมือนมาไม่ถึงนะคะ
ครับขอให้มาเจอกันที่บ้านนาก๋างโต้งเจอน็อกเจอมะเหมี่ยวที่บ้านนาก๋างโต้งนะครับขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ค่ะ
love love